อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊จะพามา ร้านเป็ดย่าง ต้นเป็ดอบ สวัสดีค่ะ เป็ดตัวเท่าไหร่คะ
สามร้อยสี่สิบบาทครับ
ตอนนี้ยังยังรับคนละครึ่งอยู่เปล่า
รับคนละครึ่งด้วยครับได้ครับ
เหรอคะ
แล้วก็จ่ายเพิ่มแค่สี่สิบบาทครับ
ครับ
ครับผม ได้ครับใช้คนละครึ่งได้นะครับ
จะ อ่า ตัวเท่าไหร่นะคะ
ตัวละสามร้อยสี่สิบบาทครับ
มันมีตัวเล็กกับตัวใหญ่เนาะ
เลือกได้เลยครับชอบตัวไหนเลือกได้
หรืออ๋อ เหรออ๋อ
ผมไม่มีปัญหาเลย
เหรอโอ้
เพราะว่า ที่ส่งมามันไซส์เท่านี้หมด
อืม
ผมรับรองได้ว่าไม่มีใครขายถูกกว่าผมอะ
อืม
อย่างน้อยต้องสามสามร้อยแปดสิบกับสี่ร้อยถ้าขายอ่ะ
ใช่ อืม นี่เป็ดเจ้านี้นะคะ ฮิตเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
<laughs>
เลือกเลยนี่เลือกเลยครับ
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหลือสองตัวนี่เหรอ
แต่ว่าตัวหนึ่งมีคนจองแล้วแต่ว่า
อ๋อเหรอ
เหลือตัวครึ่ง
<laughs>
เหลือแค่ตัวครึ่งครับแบบนี้
หนูกล่องเท่าไหร่อ่ะ
ครับกล่อง
กล่องเท่าไหร่
ข้าวหน้าเป็ดกล่องละสี่สิบห้าบาทครับ
มาทีไรก็หมดทุกทีคราวที่แล้วมาก็หมด
เป็ด ครึ่งตัวก็ครึ่งตัวรวมคอครึ่งตัวละเจ็ดสิบคอยี่สิบร้อยเก้าสิบบาทครับครึ่งตัวหรือครึ่งตัว
นี่มีหลายเมนูนะคะ
เพราะว่าตัวหนึ่งพี่เขาเอาแล้ว
ร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะ
หมดเลย
หมดแล้วครับ
ไม่ไม่หมดเร็วยังไม่เย็นเลย
ผมทำน้อยครับขายตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะ
เท่าไหร่อะเป็ดอะ
ฝนตก
สามร้อยแล้วก็จ่ายเงินสดสี่สี่สิบ
โควิด ทำเยอะเดี๋ยวเหลือ
อ๋อเขามี
สามร้อยลูก
พี่เอาตัวไหนตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
เป็ดก๋วยเตี๋ยวหมู
นี่เดี๋ยวมาดูกันสับนะคะ
ได้เลยครับ
ข้าวหน้าเป็ด
หนูทำให้กินนี่ลูก
ข้าวกะเพราเป็ดอ้าว
ป้าไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย เพิ่งใช้
อันนี้ข้าวกะเพราเป็ด
สองรอบนี้ อีรอบแรกให้หลานไปใช้ซื้อพิซซ่า <laughs> เพิ่งใช้สามรอบนี้แหละ
อะไรนะ ฮะ
เข้าไปในอะไร ที่จะเข้าไป
เขาพี่เขายังไม่พี่ยังไม่ได้เปิดเน็ตเลยค่ะ
เปิดแล้วครับ มันช้าหน่อยลูก
ไม่ใช่อันนี้เครื่องโทรศัพท์
อืม ทำทีไรไม่พอขายทีนะ
ไม่กล้าทำเยอะครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดผมขายวันต่อวันอย่างเดียวเลย
อืม
คือทำแบบทำวันต่อวันเลยครับ คือเป็ดย่างมันไม่เหมือนเป็ดพะโล้ครับ
วันนั้นลูกสาวมาก็อยากกิน
เป็ดย่าง ถ้าเหลือ
หมด
เหลือมันไม่เหมือนเป็ดพะโล้พะโล้มันจะต้มได้อีก
ใช่ไหม ใช่ไหมเออ
แต่เป็ดย่างมันย่างอีกไม่ได้แล้วมันแห้งดำ
ใช่ ใช่
คนกินจะรู้ครับ
อืม
เพราะผมทำวันต่อวันอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างกรณีที่ถ้าถ้าเหลือเงี้ยผมจะเลาะมาทำกะเพราเป็ดหมดเลย
เหรอ
ผมขายกะเพราเป็ดด้วยไง
อร่อยเลยทีนี้
กะเพราเป็ดราดข้าวอ่ะ
ติดไง
เป็นอีกเมนูที่ขายดีครับกะเพราเป็ดราดข้าวครับ
ใช่อืม
เอาขอเดี๋ยว
ชอบกินหมดแหละถ้าเป็นเมนูเป็ดอ่ะ
ตัวหนึ่ง
อันนี้ผมเอาสาบเป็ดออกให้
อ่าค่ะ
ตูดทานได้ครับอร่อยแน่นอน
อืม
สำหรับคนทานไม่เป็น
ไม่อร่อยแล้วเอามาคืน
<laughs> ไม่มีทางไม่มีทางก็ไม่อร่อย
ทำไมอร่อยเอามาคืน
<laughs>
ครับ
ขายกี่โมงหมดแล้วเนี่ย
ขายกี่โมง
บางวันผมก็ขายถึงเย็นเลยนะครับสี่โมงครึ่ง แต่ช่วงเนี้ย มันจะขายไวเพราะว่ามัน
อืดอ๋อ
พี่ใส่รหัสหกหลักด้วยค่ะ
คน เชียงเม้งอ่ะ
เลขเก้าหมดเลยลูก
เลขเก้า
คนเอาไปเชียงเม้งแป๊บๆก็หมดแล้วครับ
อ๋อ
เพราะมีนาปลายเดือนมันช่วงเชียงเม้งอยู่แล้ว เมื่อวานก็มาทีเดียวห้าตัวปุ๊บ ทำตอนเช้าห้าตัวไม่มีขายเลย
อ้าว
พอละพี่เงินเข้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ่ายเงินสดสี่สิบบาท
จ้า
รับอะไรดีคะ
ดูเป็ด
เป็ดหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
เหลือแต่ข้าวหน้าเป็ดกะเพราเป็ดบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
เหรอ
ข้าวหน้าเป็ดมีครับบะหมี่แห้ง
ข้าวหน้าเป็ดก็อร่อย
โอเคงั้น
เป็ดย่างมีครับ
โอเคงั้นก็เอา ข้าวหน้าเป็ดออกไปแล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยเป็ดหมดก็
ครับ
ใส่กล่องใช่ไหมคะ
ได้เลย
โอเค กล่อง สองกล่องลูก
นี่เต็มเลย เต็มเลยเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใช่ครับ ลองทานดูได้นะครับเนี่ย
อือหือ
ถ้ายิ่งราดน้ำราดก็ยิ่งอร่อยครับ
อืม
เพราะมันจะหอมเครื่องเทศมัน
ปกติอ่ะจะเป็น ลูกค้าที่ตรงนู้นประจำ
อ๋อครับ
แต่ที่เนี่ยจะถูกกว่าด้วย
ครับ
ที่หนองชาก
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
ของชาติ
ตอนนี้แพงเออ
ที่นี่ถูกกว่าอีกเหรอ
ตอนนี้แพงตอนนี้ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืม
อืม อ่าล่าสุดสามสองเหมือนกันแต่ตัวจะเล็กกว่านี้
อืม
อืม อย่าขึ้นนะ
ครับ ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับ อ่าอันนี้น้ำราดนะครับถุงใหญ่อันนี้ก็น้ำจิ้มครับสองชุด
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเค
หนูเคยซื้อตัวอะไร
ฮะ
เคยซื้อตัวอะไร
รู้เหรอ
เออ
ประมาณสามร้อยแหละ
แล้วเนี่ย
โอ้ยนี่ก็ตัวใหญ่สามร้อยยี่สิบเอง
อ๋อ มันไม่เหมือนกันนะ
ตัวใหญ่มาก
มันต้องดูที่ไซส์เป็ดอะค่ะพี่
ใช่ต้องดูที่ไซส์
บางร้านเขาเอาเป็ดไล่ทุ่งมาอย่างเงี้ยตัวเล็ก
อืม
ตัวมันเล็กมันก็ติดกระดูกหน่อยเวลา
อืม
อัน
ย่าง
ใช่ใช่ใช่เออ
นี้เป็ดเคอรี่เป็ดบาร์เบอรี่ตัวใหญ่
ใช่มันจะมีกระดูกเยอะขอบคุณมากนะคะนี่มาอุดหนุนได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
นี่ร้านเป็ด ต้นเป็ดอบ อ่าแค่นี้ดีก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปเที่ยวร้านใหม่
เคอรี่มีไซส์สามร้อยก็มีนะแต่ว่าวันนี้ไม่มีแล้วแต่ว่าหยิบมาได้ ไซส์ไหนอ่ะ
อ๋อ
มีสามร้อยสามร้อยยี่สิบแล้วก็สามร้อยสี่
โอเค จ้า
ไม่ได้แล้วไม่ได้เลาะแต่เลาะเนื้อขายเป็นกล่องเลยใช่ไหม
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะพาไปร้านอร่อยอร่อย
ก็ครึ่งตัวค่ะ
ขายเป็นครึ่งตัวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่